สำหรับคนที่ชอบเสียงฝนนะจ๊ะ ฟังเสียงฝนค่ะทุกคนนะคะ ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนเอ่ยทำไมจึงตก เสียงฝนนะคะ จะเสียงฝนหรือเสียงคน คนถ่ายเนี่ย จะให้ฟังเสียงฝนหรือฟังเสียงคนถ่ายเนี่ยฮะ ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนเอ่ยทำไมจึงตก จำเป็นต้องตก เพราะว่าข้าวเพราะว่ากบมันร้อง กบเอ่ยทำไมจึงร้อง กบเอ่ยทำไมจึงร้อง จำเป็นต้องร้องเพราะว่าท้องมันปวด อย่าฟังเสียงฝนหรือเสียงคนร้องเนี่ยฮะ <laughs> เอ้ยตกอย่างนี้มาสองชั่วโมงแล้วจ้ะยังไม่หยุดเลยนะคะทุกคน นะคะ เนาะ ยังไม่หยุดเลยสองชั่วโมงแล้วค่ะแบบนี้นะคะ ฟังเสียงฝนนะจ๊ะทุกคนจ๋า นะคะ เป็นไงคะ มันไม่ใช่เฉพาะฝนละเสียงรถก็มีนะ <laughs> โอ้ยเนาะเนาะ นะจ๊ะ เนี่ยดอกมีดอกเข็มนะจ๊ะ อันนี้ดอกโป๊ยเซียนนะจ๊ะ บานเต็มเลยค่ะนะจ๊ะ มีดอกเข็มก็กำลังออกจ้า นะคะ นี่ค่ะ ดอกเข็มกำลังออกจากทุกคน นะคะ นี่ นะคะ นี่จ้ะ อันนี้ยังเขียวๆอยู่นะจ๊ะยังไม่บานนะจ๊ะทุกคน มีหลายรุ่นมากจ้ะดอกเข็มขาวนะจ๊ะ นะคะ จะได้ฟังเสียงฝนไหมเนี่ยทุกคน ฮะ ฟังเสียงฝนหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เนี่ยฟ้าขาวโพลนเลยค่ะทุกคนนะ ขาวมากเลยนะจ๊ะ นะคะ จะได้ฟังดีไหมเนี่ยได้ฟังฝนดีไหมเนี่ย มันตกไม่ค่อยแรงนะมันตกแซๆนะ นะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ ฟังเสียงฝนหรือฟังเสียงรถ ฝนก็ตกแซๆนะคะสองชั่วโมงกว่าแล้ว ยังไม่หยุดเลยจ้า นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะเสียงฝนจ้ะ <laughs> นะจ๊ะ